ยันอีกเสียงโรมาโนคอนเฟิร์มแมนยูสนคว้ากองหลังท็อฟฟี่เสริมแนวรับ ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวฟุตบอลชื่อดังชาวอิตาลี ออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวจาราด แบรนเวตกองหลังดาวรุ่งของเอเวอร์ตันไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โรมาโนระบุว่าจาราด แบรนเวตกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจมากกับเอเวอร์ตัน มันจึงเป็นเรื่องปกติที่จะได้เห็นเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของเขา แต่ยังไม่มีข้อสรุปจากฝั่งแมนยูไนเต็ดในการตัดสินใจว่าจะตั้งเป้าหมายไปที่นักเตะคนใดในการเสริมแนวรับ อย่างไรก็ตามแมนยูไนเต็ดพร้อมด้วยสโมสรอื่นๆ ติดตามฟอร์มแบรนเวตมาหลายปีแล้ว ดังนั้นเราจึงต้องจับตาดูอนาคตของเขาต่อไป เนื่องจากเอเวอร์ตันจะตัดสินใจตั้งราคาค่าตัวของแข้งวัย 21 ปีรายนี้ ในเดือนพฤษภาคม แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมา มีรายงานระบุว่า เอริก เทนฮาก กุนซือชาวดัตช์ของแมนยูไนเต็ดวางตัวเบรนเวตเป็นเป้าหมายแรกสำหรับการปรับปรุงแนวรับปีศาจแดงในช่วงเปิดซีซั่น แต่ล่าสุดโรมาโนระบุว่ายังไม่มีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายสำหรับแบรนเวตยังมีสัญญายาวกับเอเวอร์ตันถึงปี 2027 และมีค่าตัวราว 30 ล้านปอนด์ ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ